ว่าไงคะลูก
เออหนูได้ปลามาเพิ่มด้วย
อืมปลามาเพิ่มแล้ว
แล้วหนูก็ได้สาหร่ายมันมาแล้ว
มีสาหร่ายเพิ่มแล้ว โอ้ ดีจัง
น่ารัก
น้องปลามีสาหร่ายอยู่แล้ว
ปิดบังเลย
โอ้
อุ้ยตัวนั้นตัวเล็กเนี่ยที่ไปจับมาใหม่นั่นตัวนั้นตัวใหญ่มาก
อืม สาหร่ายมาแล้วนะครับปลาก็มีที่อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะขโมย
อืม อ่ามาตอนนี้เรามาดูปลากันเพิ่มนะครับ ว่าปลาจะเป็นยังไงบ้าง อ๋อสาหร่ายมาแล
อุ้ยน้องปลามาหาหนู
้วโอ้น้ำใสปิ๊งเลย
ปลาน้องปลามาหาหนูเต็มเลย
โอ้ปลามาเต็มเลย มาเรามีปลามาเพิ่มด้วยนะครับมีปลาตัวใหญ่มาเพิ่มด้วย
อุ้ย หนูเห็นปลาตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้ตัวสีทองทองนี่ตัวนี้ด้วยแต่นี่หางแดง
ใช่ พ่อปลาตัวใหญ่มาด้วย
อุ้ยน่ารักอุ้ยตัวนี้สีสวยมากคล้ายๆกาแล็กซี่เลยตัวนั้นไหนลุงลุงอะตัวนั้น
โอ้ให้เจ๊เจ๊ดูมั้งเจ๊เห็นปะ
อุ้ยปลาเห็นตัวทองตัวนั้นไม่ใหญ่มาก
โอ้ตัวทองถ้า อืมถ้าว่า
ปลาบูทองหรือเปล่า
แล้วเป็นแม่มันถ้าว่าตัวแม่มันจะตัวใหญ่นะจะตัวใหญ่กว่าตัวพ่อมันอะตัวว่า ตัวเมียจะตัวใหญ่
อันนี้พ่อหรือเปล่าเนี่ย
ที่เป็นหางสวยๆอะตัวตัวพ่อมัน
นี่นี่ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม สีแดงๆหางแดงๆนี่ตัวนี้
ใช่
ตัวนู้นตัวใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่แล้ว สีทองแต่เขาจะหิวแน่เลยต้องเอาอาหารมาให้เขากินบ้าง
ว้าว
ที่สาหร่ายอาจจะไม่พอ เขาก็กินสาหร่ายไปด้วยนะแล้วก็อาจจะต้องการอาหารเพิ่ม อืมก็ออกมาว่ายเล่นแล้วมาโชว์ตัวแล้วมาให้เห็นแล้วโอ้
แต่ว่าไม่ให้จับอยู่ดีอ่ะ
อืมใช่
มีตัวเล็กด้วยนะ
ใช่มีลูกปลาด้วย
ลูกปลาเพิ่งคลอด
ถ้ามีสาหร่ายลูกปลามันจะได้แอบไม่นั้นน่าจะโดนตัวใหญ่กินได้ด้วยนะ ให้ลูกปลาเขาได้แอบถ้ามีสาหร่ายลูกปลามันก็จะแอบ
ตัวนี้สวย
หลบซ่อนตัวได้ เอ๊ะ
ทำไมตัวผู้ชายมันหางสวยอ่ะ
น้ำใสแล้ว ว่าตัวเมียเขาจะได้มาชอบเขาไง
เอา
อืม โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวข้างล่างเหรอตัวสีทองตัวใหญ่มาก
แม่เหรอ
น่าจะเป็นคุณแม่
คุณแม่
คุณแม่ปลาตัวใหญ่
ไปไหนแล้ววะคุณแม่
นั่นไงแอบอยู่
เฮ้ยนั่นไง
ตัวใหญ่
มาเร็วคุณแม่
แม่
มาแล้ว
แม่ ตัวใหญ่มากเลยเป็นพี่เบิ้มเลยเป็นพี่เบิ้มในในอ่างปลาเลย
ใช่พี่เบิ้มมากเล ทำไมชอบมาอยู่กันตรงนี้อ่ะ ตัวนี้สีสวยนะ
โอ้หางยาวสวยมากเลยนะ
สีสวยแล้วก็หลังมันเหมือนกาแล็กซี่เลย
ใช่นั่นพ่อปลา
สวยมาก
อืม
ตัวเล็กมากตัวติ๊ดเดียวเป็นตรงนี้
เออ ใช่
เฮ้ย ตัวนั้นสิ กระดิกสิ
มันไปหมดแล้วอ่ะ
มันกลัวแล้วหรือยัง คุณดูตัวนั้นสิ
เหนื่อยจังเลยอ่ะ มันมีเพื่อนเยอะเลยนะ
มีสาหร่ายอ่างเต็ม
ตัวนี้สวยจัง
ตัวนี้ใหญ่มาก ตัวนี้จะสวย
อืม ตอนนี้มีมากกว่าหกตัวแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าไม่รู้มีกี่ตัวแล้วจำไม่ได้แล้ว เพราะว่าหมามีไปเอามาเพิ่ม ไปเอา Family ปลามาเพิ่มก็เลยไม่รู้มีกี่ตัวแล้ว ตอนนี้เราก็เลยมี Family ปลาหลายตัวเลย นับนับไม่ถูกแล้วตอนนี้แล้วก็มีสาหร่ายเต็มด้วยก็เลยไม่รู้แล้วว่ามีกี่ตัว อืม เดี๋ยวถ้ามันเกิดลูกมาอีกนี่ก็โอ้หลายตัวเลย
เต็มอ่าง
เต็มอ่าง
ใจเล็กอยู่ได้นะเพราะตัวนี้โหโหน้ำใหญ่
แต่ต้องอย่าให้ใครมาเที่ยวตักไปเล่นนะเดี๋ยวเราปลาเราไม่เหลือ ต้องคอยดูด้วยนะ เดี๋ยวน้องปลาหายหมด ที่สำคัญอย่าให้แมวเหมียวของเรามากินปลานะครับแมวเหมียวเรายังอาจจะยังไม่รู้แน่เลย
มีเมียบอกเมียวฉันต้องการหิวป่ะ
ใช่
แม่เมียบอกว่าอ่างอะไรฉันขอดูหน่อยสิ
กระโดดขึ้นมานะตกลงไปแน่นอน
ตกแล้วก็กินปลาได้มาพร้อมกับปลาตัวใหญ่เบิ่มๆออกมาพร้อมความตัวเปียกกับปลา
ตอนนี้เดี๋ยวไอ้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 ต้นเนี้ยไอ้จอกแหน่หรือเปล่าไม่รู้ต้นนี้เดี๋ยวต่อไปมันเต็มขยายพันธุ์เต็มเลย
เหรอ
ไอ้ที่เป็นใบเล็กๆเนี่ยแต่ต่อไปเขียวเต็ม
แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
นี่แหละก็มีเข้าเอามาด้วยไงแล้วเดี๋ยวต่อไปนะมันมันค่อยๆแตกแตกแตกกระจาย
แล้ว แล้วแล้วมันแล้วปลามันกินได้ไหม
ก็กินได้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเยอะจนปลากินไม่ทันเต็มเลยต้องต้องตัก
ปิดตรงนี้หมดเลยเหรอ
ใช่ปิดหมดเลยเป็นสีเขียวหมดเลย
แล้วก็มองไม่เห็นมันเลย
ใช่ก็ต้องเอาออกไปบ้างถ้ามันเยอะเกิน ถ้าเยอะเกินไปก็ไม่ได้นะปลาขึ้นมาหายใจไม่ได้ เดี๋ยวตุยเลยหายใจไม่ได้ เขาน่าจะเริ่มหิวนะเราน่าจะไปเอาอาหารมาให้เขามั่งสัก หน่อย อืม
ไปแล้ว
แต่ว่าแสงสะท้อนเนาะ ลองมือเปียกๆนะลูกหยิบหยิบมาให้เขาสักนิดนึง
กี่อันเดียวมือหนูเปียก
เทเทใส่ฝามันมาก่อนก็ได้สักหน่อยนึง แล้วก็ค่อย ค่อยโรยลงไป นิดเออ อีกใส่อีก เออใส่ลงไปอีก อ่าได้แล้วแค่นั้นก่อนเดี๋ยวเขากินไม่หมด เอามาเลยน้องปลามากินอาหารกันเลย
อุ้ย
โอ้ออกมาโชว์ตัวกันเต็มเลย
มันน่าจะแข็งอยู่นะ
ใช่มันแข็งอยู่
น่าจะลองรอให้นิ่มก่อน
แต่ว่าตัวเล็กมากินนะเดี๋ยวโดนตัวใหญ่ไม่เห็นมันกินตัวเล็กเข้าไปด้วยอ่ะ
นึกว่าโอ๊ยอาหารตัวนี้น่าจะอร่อยงบ อร่อยเลยอุ้ยแย่งกันแบบพาไปตรงอื่นเลย
ใช่ โอ้ยแม่ปลากินคำเดียวหมดเอาเอาให้เพิ่มอีกโอ้ยแม่ปลา
ว้ายตายแล้ว
แม่ปลากินคำเดียวเข้าไปเลย
แม่ปลากินหมดเลย
ไม่ต้องแบบรอกินหลายทีเลย
อู้ สวยแล้ว
แม่ปลาอ้าปากทีเดียวเข้าปาก
ไม่แม่ปลาไม่ต้องรอให้มันนี่นะบกเข้าไปเลย
ไม่ต้องรอให้มันย่อยนิ่มเลยนะแม่ปลากินเข้าไปเลย
แม่ปลาบอกฉันจะกินตอนไหนก็ได้
อ่าเพิ่มให้เขาอีกเพราะว่ารู้สึก
พ่อแม่ดีกว่าพ่อแม่ปลามันตัวใหญ่แล้ว
ใช่แม่ปลาเขามารอละเขามารอละ
อุ้ยเยอะไปไหม
อ่ะใส่เข้าไปเลย พอละ
แม่ปลามันกินสองอันติดเมื่อกี้
ใช่ดูปากแม่ปลาก็ปอกปากใหญ่มากดูแม่ปลาปอกปอก
งกงก งก
แม่
แม่ปลาบอกว่า
แม่ปลาเขาปากใหญ่
ของอร่อย
ตัวใหญ่เขากินได้สบายปือนะ
นี่แม่ปลาอาหารเต็มเลยตรงนี้ กินอีกไหม
อืม
แม่ปลาแอบอยู่ แม่ปลา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขามากินเขาเอง
ตั้งตรงนี้ด้วยนั่นไงตัวนั้นมากิน
พอละให้มาก
มันพาไปตรงอื่น
มากเกินไปก็ไม่ได้เดี๋ยวน้ำเน่าเสีย
เดี๋ยวแม่ปลาจะไม่เห็น
ใช่ น้ำเน่าเดี๋ยวปลาก็ตุยอีกเดี๋ยวนะ
จืด แม่ปลากลัว แม่ปลาน่าจะ
อืม
อุ้ย
ให้เขาวันละครั้งก็พอมั้งเนาะ ไม่มันก็ตอนเช้ากับตอนเย็นเพราะกลางวันมันร้อน
แต่ว่าแม่ปลากินอยู่ แม่ปลากินหรอก
ร้อนร้อนเดี๋ยวน้ำน้ำน้ำเน่า
นี่ตรงนี้มันติดต้นไม้อยู่
ใช่
ตัวนี้ไม่มากินแล้วตัวเล็กมันจะกินยังไงอ่ะ
มันก็ต้องค่อยๆกินทีละนิดทีละนิดมาให้มันแบบ กัดทีละนิดทีละนิดทีละนิด
อ๋อ ตัวนี้ดูเดือดมากเลย
ใช่
แม่ปลาน่าจะอิ่มท้อง แล้วก็ลงไปนอนแช่น้ำแล้ว
แม่ปลาเขากินแป๊บเดียวใช่
มีตัวนึงข้าไปกินตรงนั้นคนเดียว
อืม
ไม่ให้ใคร จองแล้ว อุ้ยแม่ปลาแย่ง
อะไรดีแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันจะได้ไม่เน่าเกิน
แม่ปลาแม่ปลา
แม่ปลากินบ๊อบเข้าปากเลย ไม่นี่เป็นสามก้อนติดกันเลย
พี่พี่พี่ตัวใหญ่อ่ะแย่งน้องหมดแล้ว
อืม
น้องกินไม่ทันนั่นน่ะนั่นน่ะ
ใช่บอกแล้วถ้าตัวเล็กก็ไม่ทันตัวใหญ่หรอก
มันไม่ได้กินแน่เลย
ถ้ามัวแต่ช้าอยู่นะก็อดกินแล้ว
ใช่
อืม
แต่มันแข็งอะนะ
มันแข็งอยู่ปากมันเล็กมันอ้าปาก
แต่ว่าแม่ปลานี่จะสำหรับเขาน่าจะไม่แข็งแล้วแหละ
ใช่
กินเข้าไป
กลืนลงไปเลย
ขบ อร่อย ไอตัวนั้นสีดำๆหางเหลือง
อืม
แม่ปลาลงไปนอนแล้วเหรอ ไปไหนล่ะ
ว่ายไปไหนแล้วไม่รู้
มันจะไปทางไหนนี่ไงนี่ไงเจอแล้วอยู่ทางนี้
อิ่มแล้วสงสัย ใช่
แม่ปลากำลังหาอยู่ มันเห็นไหมติดหญ้าอยู่
สาหร่ายบางทีเขาก็กินสาหร่ายไปด้วยก็
มันกินได้ใช่ไหมสาหร่าย
อืม อืม
แม่ปลาไปว่ายอยู่ตรงนั้นซะแล้ว แม่ปลาจ๋า แม่ปลา
เออโอเค เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่นะครับอันนี้เราก็มีสาหร่ายให้ ให้ปลาแล้วมีสาหร่ายให้พวกปลาแล้ว มีสาหร่ายมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าต่อไปจะเกิดลูกมาเต็มหรือเปล่า มีแต่ตัวสีดำกับสีทองนะไม่มีตัวสีแดงตัวสีแดงก็จะ
มีเมื่อกี้หนูเห็นอยู่
เป็น
นี่ไง
เป็นคน
นี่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 
เป็นปลาอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่ปลาหางนกยูงปลาสีแดงนี่ไม่เป็น
นี่นี่ปลาดำ
ปลาหางดาบ
อืม อ่าโอเค ตรงนี้ก็น่าจะดีกว่าตรงนู้นตรงนี้มันไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โอเค อ่าเดี๋ยวเราค่อยมา หาน้องปลาใหม่ ค่อยพามาดูปลาอยู่เรื่อยๆว่าจะเป็นยังไงจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เรื่อยๆค่อยพามาดูปลาใหม่กัน
อาหารหายไปไหนหมดแล้ว
เออกินหมดละดีละจะได้ไม่น้ำไม่เน่าไม่เสีย โอเคค่ะ